พูนลุงสานคนงานมาซอยเฮ็ดงานมื้อนี้
เอ๊ะลืมอยู่ไสเสื้อนี่
มีดผ่านะของผู้ใดล่ะบัด
โคตร ฮะ
มีดผ่าของของไผของข่อยตัวล่ะข่อยมีอยู่เดมเดียว
บ่แม่นของข่อยเด้อ
เออ
บ่แม่น
อัน
บ่
อันกันลุงบ่เฮ็ดทั้งพุ่นก็มามื้ออื่นเลยเนาะ ยินบ่
ฮะ
คันลุงบ่เฮ็ดทั้งพุ่นก็มามื้ออื่น
เออ
มาซอยข่อยเฮ็ดทั้งพี่
เออ
เพราะทั้งพี่มันหลายงาน เออ ข่อยก็เพิ่งมาไปค้นของลูกมาจากภูเก็ตเพิ่นเขาบ่จ้างเฮ็ดงานแล้ว ก็เลยกลับมา ข่อยบ่ฮู้แหล้วเสื้อตัวใดหาเบิ่งติล่ะ
นี่ได้หาเบิ่งอยู่บ่มี
เออหาเบิ่งหาเบิ่ง เสื้ออีหยังเกาะ
เสื้อกันหนาวอยู่วะ
ว่านะจะบ่ลืมเสื้ออยู่นี่นะ
บ่ข่อยมาคู่มื้อ
โอ้คันมาคู่มือช่วงจะมานี่บ่มี ข่อยก็เพิ่งมาฮอดบ่เห็นมี
ว่าอยู่บ้านก็บ่มี
เออ
บ่มีบ่มี
บ่บ่บ่มีเลยอยู่นี่ก็ได้
ไปถิ่มไว้ไสอยู่บ้านเจ๊บ่
สวนก็หก มื้อใดว่างๆก็มาซอย แน่เด้อลุง
มื้อละมื้อ
อืมเอามื้ออื่นกับมื้ออื่น
มื้อวันพุธไม่ใช่
เออมื้ออื่นวันพุธ เอามามื้ออื่นยามเช้าเด้อ
เออ
เจ็ดโมงได้พอกันอยู่นี่ หากินกินอีหยังห้องท้องมาก่อน
หืม
กินอีหยังห้องท้องมาก่อนว่าเจ็ดโมงเช้ามาพอกันอยู่นี้ มันจังบ่ฮ้อนแห้ง เฮ็ดจักสองสามชั่วโมงเขาขึ้นมา อืม เอากระสันแค่นั้นแหละเด้อ เฮ็ดงานตรงนี้ต่อ ทางมองได้ละกล่อง